ผมหาเงินได้ 300,000 แต่ต้องมาลุ้นทุกวันว่าฝนจะถล่มหรือเปล่า และนี่ก็คือ EP ที่ 31 ของการสร้างยอดขาย 5 ล้านบาทด้วยอสังหา
หลังจากที่เราทำโครงหลังคากับงานก่อในงวดที่แล้ว ตอนนี้ธนาคารก็จ่ายเงินงวดต่อไปมาเรียบร้อย ถึงเวลาเดินหน้าขั้นตอนต่อไป มุงหลังคา ฉาบผนัง ทำฝ้า และทาสีรองพื้น เราเริ่มมุงหลังคากันก่อน เพราะต้องรีบทำให้เสร็จก่อนที่ฝนจะถล่มมาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ลูกค้าเลือกใช้เมทัลชีทนะครับ พร้อมฉนวนแบบกันความร้อน แดดเที่ยงยังเอาอยู่ เดินไปในบ้านก็ยังเย็นสบายนะครับ แต่สิ่งที่ยากไม่ใช่การมุง แต่มันคือการฉาบช่วงหน้าฝน วันไหนฝนตกหนักๆ ฉาบข้างนอกไม่ได้เลย อันนี้เราก็คุมกันแดดกันลมไว้อย่างดีนะครับ ไม่งั้นปูนมันจะแห้งไวเกิน แล้วก็อาจจะเกิดรอยแตกได้ ผ่านไป 2 อาทิตย์ งานฉาบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอฉาบเสร็จผมรู้สึกเลยว่านี่แหละบ้านเริ่มมีชีวิตแล้ว จากนั้นเราก็เริ่มทำฝ้าแล้วก็ทาสีรองพื้น เพื่อให้พร้อมสำหรับงานภายในในเฟสถัดไป งวดนี้ใช้เวลาประมาณ 28 วันนะครับ ยังทันแผน แต่จากตรงนี้ไปงานเริ่มจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ บ้านหลังนี้จะออกมาเป็นยังไง ขั้นตอนต่อไปจะซับซ้อนแค่ไหน ไว้ผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ